ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับโด่งดังไปด้วยกันนะฮะเหนื่อยก็พักผ่อนเข้าใจว่าช่วงนี้นอนน้อยพักผ่อนน้อย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะสู้งานไปด้วยกัน ก็วันนี้ไม่ได้มานะครับ เดี๋ยวไว้ไปฉลองหลังบ้านก็ได้ ตอนนี้ฝากพี่ๆน้องๆแฟนคลับที่มานะครับ ครอบครัวนี้ก็ฝากพี่ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายฮะ
คือเขาไม่ได้มา แต่เขาบอกว่าอะไรนะ เดี๋ยวเขาไปเคลียร์กันหลังบ้านเดี๋ยวเขาไปนัดเจอกันหลังบ้านไหนเหรอคะ
ไปบ้านไหนอะ อะไรครับ
บ้านขอนแก่นใช่ไหม
แม่ ยังไม่ได้บอกพ่อแม่เลยครับ
ว้าย
ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้บอกพ่อแม่
เราจะเปลี่ยนนามสกุลตอนไหนคะเขาถาม
เปลี่ยนอะไร
โอเคอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่ยินพี่พร้อมแล้วก็พี่เบนด้วย